แมว ตอนที่หนึ่งถึงสิบ รับฟังได้เลยค่ะ
บทที่หนึ่งเกิดใหม่ในคืนส่งตัวกับสามีที่เอายาพิษมาให้กิน ถ้าจะให้สรุปชีวิตของฉันในคำเดียวคำนั้นคือคำว่าซวยค่ะในโลกก่อนฉันเป็นนักโภชนาการสาวโสดที่ชีวิตมีแต่ผักออร์แกนิกและตารางแคลอรี่ฉันจำได้ว่ากำลังนั่งเถียงกับคนแค่เรื่องการกินหวานมากไปแล้วอยู่ดีๆผ้าก็ตัดรู้ตัวอีกทีฉันก็มานั่งแหม่อยู่ในชุดแต่งงานสีแดงมงคลที่หนักเสียจนคอแทบหัก และที่แย่กว่านั้นความทรงจำของร่างนี้ที่ชื่อกู้เซียนไหลเข้ามาในหัวเป็นฉากๆใหญ่นี่คือฮองเฮาหุ่นเชิดที่พ่อแท้ๆส่งมาเป็นสายลับส่วนสามีหรือฮ่องเต้เซียนจงน่าเหรอเขารักฉันตายเลยละรักขนาดที่ว่าในคืนเข้าหอเขาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเย็นเจี๊ยบและถ้วยน้ำชาที่ผสมยาพิษมาให้ฉันกินถึงเตียง ฮองเฮาเจ้าคงเหนื่อยมาทั้งวันแล้วดื่มชานี่เสียหน่อยเถิด มันจะช่วยให้เจ้าหลับสบายและไม่ต้องตื่นขึ้นมาพบกับความวุ่นวายเหมือนที่พ่อของเจ้าพยายามสร้างไว้ในราชสำนักของข้าอีก กู้เซียนคิดในใจว้ายตายแล้ว หลับสบายที่ว่านี่คือหลับยาวถึงชาติหน้าเลยใช่ไหมกลิ่นน้ำชานี่มันกลิ่นยาขาดใจชัดๆพิษอ่อนๆที่กินแล้วจะทำให้หัวใจล้มเหลวในสามเดือนหน่อยไอ้ฮ่องเต้พุงพุยนึกว่าเจ๊เซียนคนใหม่จะยอมตายง่ายๆหรือไง กู้เซียนแซงทำเป็นไอแคกแคกฝ่าบาทเพคะหม่อมฉันดื่มไม่ได้หรอกเพคะเมื่อครู่หม่อมฉันแอบกินขนมมงคลเข้าไปจนคันคอหักดื่มชานี้เข้าไปตอนนี้ธาตุไฟอาจจะแตกซ่านได้นะเพคะ ฮ่องเต้ขมวดคิ้วเจ้าพูดเรื่องเหลวไหลอันใดแค่ดื่มน้ำชามันจะไปธาตุไฟแตกได้อย่างไร กู้เซียนลุกขึ้นยืนเต็กความสูงฝ่าบาทไม่รู้อะไรดูจากสีพระพักตร์ของท่านตอนนี้ตับไตไส้พุงน่าจะเริ่มมีปัญหาเพราะพักผ่อนน้อยและเสวยมันหมูมากไป หากท่านยังบังคับให้คนธาตุร้อนอย่างหม่อมฉันดื่มชาริตเย็นถ้วยนี้หม่อมฉันอาจจะอาเจียนใส่ฉลองพระองค์ของท่านได้นะเพคะวินวินไหมเพคะ ฮ่องเต้ชะงักไปครู่ใหญ่เขาไม่เคยเห็นฮองเฮาผู้อ่อนน้อมกล้าเถียงด้วยวาจาพิลึกเช่นนี้ก่อนที่เขาจะทันได้ทำอะไรต่อกู้เซียนก็รวบหัวรวบตะงัดไม้ตายออกมาทันที เอาแบบนี้ไหมเพคะท่านเกลียดหม่อมฉัน หม่อมฉันก็ไม่อยากอยู่ในวังนี้แทนที่จะเสียค่ายาพิษแพงๆท่านแค่ส่งหม่อมฉันไปอยู่ที่เมืองชิงฟู่ที่นั่นทั้งกันดารและธุรกันดารหม่อมฉันจะแซงทำเป็นวิปลาสให้เองพ่อของหม่อมฉันจะได้ไม่สงสัยส่วนท่านก็ได้ครองวังอย่างสบายใจดีไหมเพคะ ฮ่องเต้ขมวดคิ้วจ้องมองสตรีตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตาแววตาที่เคยหม่นแสงกลับเป็นประกายเฉลียวฉลาดอย่างที่เขาไม่เคยเห็น ดี ในเมื่อเจ้าอยากไปตายเอาดาบหน้าข้าก็จะส่งเสริม ข้าจะให้คนเตรียมราชโองการในประเทศเจ้าฐานวิปลาสในวัน